4 เหตุผลที่จะต้องทำ personal branding ผ่าน TikTok นะคะ 1 ค่ะ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ fresh ถือว่าใหม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราโพสต์คลิปวิดีโอใดๆไป การเข้าถึงการนำส่งคลิปของ TikTok จะเข้าถึงคนจำนวนเยอะ โดยที่เราแทบจะไม่ต้องซื้อโฆษณาเลยค่ะ 2 ค่ะ TikTok กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะคะ และเป็นแพลตฟอร์มที่คนไทยชื่นชอบที่สุดในอันดับ 3 ข้อ 3 ค่ะ Trend การเสพคอนเทนต์ปัจจุบันนี้คนชอบเสพคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอสั้นๆ แนวตั้ง ซึ่งเราสามารถผลิตคลิปวิดีโอสั้นๆ ผ่าน TikTok ได้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดวันนี้ใครอยากจะทำวิดีโอคอนเทนต์ที่นำเสนอ personal brand ของตัวเอง หรือนำเสนอแบรนด์สินค้าของตัวเองก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องใช้ TikTok ในการทำคลิปออกมา ข้อที่ 4 นะคะถ้าเกิดใครอยากจะซื้อโฆษณาผ่านแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการซื้อโฆษณาที่คุ้มค่า เพราะใช้ต้นทุนต่ำแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงมากในการเข้าถึงผู้คนค่ะ หรือถ้าเกิดคุณไม่อยากซื้อโฆษณานะโซอี้แนะนำว่าแค่ผลิตคลิปผ่าน TikTok แล้วนำคลิปนี้ไปโพสต์ช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Short IG Reels หรือแม้กระทั่ง Facebook Reels นะคะก็ช่วยเพิ่มการเข้าถึงให้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าเกิดคุณชอบหรือสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวเรื่อง Personal Branding on TikTok นะคะโซอี้มีคลาสสัมมนา 1 วันเต็มที่จะเรียนรู้นะคะ ผลิตคลิป TikTok แบบมืออาชีพเลยว่าทำยังไงให้คลิปของเราน่าสนใจมียอดวิวสูงๆ และเป็นที่จดจำได้ เรียนรู้ผ่านออนไลน์นะคะ วันที่ 10 เมษายนนะคะ ซึ่งโซอี้รับจำนวนจำกัดนะคะ จะได้เรียนรู้นะคะวิธีการผลิตคลิปบน TikTok อย่างมืออาชีพอัลกอริทึมของ TikTok เขานำส่งคลิปยังไงทำคลิปแบบไหนถึงจะนำส่งเยอะนะคะรวมถึงการซื้อโฆษณาผ่าน TikTok ด้วย และใครที่ยังไม่รู้ Direction ว่าเราเนี่ยควรจะทำคลิปรูปแบบไหน อะไรคือการสะท้อน Personal Branding เราบน TikTok โซอี้มีสอนทั้งหมดในคลาสนี้ค่ะ ถ้าเกิดสนใจนะคะสามารถดูรายละเอียดได้ในโพสต์ที่โซอี้ปักหมุดเอาไว้ หรือทักไลน์แอดที่ชื่อว่า @digitalshortcut ค่ะ และเดี๋ยวเจอกันในคลาสนะคะ